ฉันรหงสองสามทีฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีทีแอดมินทุกทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่ทางอาตาเวทีวันนี้ด้วยครับผมไม่มีหน้าจอวันนี้ไม่มีไล์สตรีมก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆี่ทุกคนก่อนที่กอดบัตรกอดเสื้อกอดวันนี้ไปสังเกตสังเกตเห็นเสื้อพี่คนหนึ่งเป็นรูมดเจาะล่ะ อไอ้บอกโอ้โหทำไมเสื้อโดนมัดจ่อแล้วมันรอมันรอมาหลายปีแล้วนี่การการรอก็เหมือนการที่สุดว่าเรายังอยู่ตรงนี้ไหมถ้าวันนี้ใจเราไม่อยู่ตรงนี้แล้วคืนแบบไปน,นั้นละไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ศรัทธานในตัวพวกเราเสมอไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่องมากมายแค่ไหนทุกคนน่ะเป็นกำลังใจให้กันเอง วันนี้เราอาจจะไม่ได้กำลังใจจากข้างนอกแต่เราได้กำลังใจจากเราเองทำให้เรามีแรงที่จะสู้ต่อไปเช่นเดียวกับทุกๆเรื่องที่เจอไม่ว่าดราม่ามันจะเข้ามาสักร้อยพันเรื่องแต่วันนี้เราก็ยังรักกันอยู่ไม่ไม่เคยเสียใจเลยว่าข้างนอกไม่รักเราแต่แต่เสียใจมากเท่านึงเราไม่รักกันเองขอบคุณที่ศรัทธาพวกเราชาวสิงห์มิวสิคเสมอให้โอกาสเราตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่ ยังไม่เป็นลูกฟเลยยังไม่เป็นลูกฟตั้งแต่ตั้งแต่ยังเป็นลูกชันดนเป็นปลายที่ทํางานแค่หน้าคอมไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาทําอะไรวันนี้ปลายได้ฟังเพลงที่ไปร้องโอ้โหแล้วชื่อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหปลร้องอะไรเนี้ยแต่พี่ๆทุกคนก็โอ้โหด้วยใจรักด้วยใจรักและศรัทธาที่อยู่ตรงนี้เสมอขอบคุณที่รักกันในวันที่น่ารักหรือไม่น่ารักแต่ทุกคนก็ยังรักเราเสมอขอบคุณคับแต่นี่ความในใจ